สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ครับสวัสดีโดนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับ วันนี้เราอาจจะเริ่ม late หน่อยนะ แต่วันนี้เรียกว่าจัดเต็มครับ เพราะว่าคนนี้ นะครับ นานๆมาทีนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นโดนะ ที่วันนี้ครับน้องโดนะครับ ก็เป็นนักวิเคราะห์คนเก่งของเราครับ ก็เป็นคนที่เขียนบทวิเคราะห์นะครับ ในเรื่องกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่ารอบนี้โดครับ กลุ่มโรงพยาบาล นะโอ้โหลงสาหัสเหมือนกันนะ เรียกว่ารอบนี้ฝั่ง
ครับ
domestic เนี่ยนะครับการบริโภคในประเทศนะครับ นอกจากที่เราบอกโหค้าปลีกลงแรงแล้ว นะครับโรงพยาบาลที่ผ่านมาว่าเป็นหุ้น defensive โดครับ ยังไม่อยู่เลยนะครับ วันนี้ก็เลยโหได้โอกาสมา แล้วบอกว่าโดก็งานเยอะนะครับมีงานข้างนอกด้วยเนี่ยอยู่ข้างนอกใช่ไหม <laughs> ยังไลฟ์มาเดี๋ยวขอบคุณมากขอบคุณมากนะฮะวันนี้เรามาคุยกันโดครับว่าโรงพยาบาลนะพี่จำได้ว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาโดมีการเขียนบทวิเคราะห์นะบำรุงราษฎร์
ใช่ครับพี่
นะครับแล้วก็ action นี่คือ sell เลยนะ แล้วก็หุ้นนี่ต้องบอกว่าลงมาตามที่โดคาดการณ์เลยนะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวจะมาคุยกันครับว่าโรงพยาบาลใหญ่ BH เนี่ยที่โด sell มาเนี่ยนะครับโอ้โหเนี่ยเรียกว่าแม่นทีเดียวนะแล้วพี่จำได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวลาโดเขารีออกบทวิเคราะห์นะครับพี่ต้องเข้าไปดูเลย นะพอเวลาออกแต่บทวิเคราะห์แต่ละครั้งเนี่ยหุ้นมันมี action ตามที่โบมองเหมือนกันนะเรียกว่าโดเป็นคนที่มองขาดเลยนะเป็นอะไรนะเป็นนอสตราดามุสป่ะเนี่ยนะอ่านอนาคตออกป่ะเนี่ย
โอ้โห <laughs>
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะเรื่องโรงพยาบาลนะครับว่ารอบนี้เนี่ยมันลงมาละนะครับคราวนี้ลงมาตัวนี้นะครับมันลงพอหรือยัง นะหรือมองไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจุดอะไรนะของการพลิกผันจุดกลับตัวไม่ว่าจะเป็น BS BDMS นะครับโรงพยาบาลใหญ่ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลขนาดกลางด้วยครับนะทั้ง BCS CHG นะครับมันมีอะไรไหม
ครับ
นะครับที่มันทำให้ส่วนตัวโรงพยาบาลนะครับยังมีโอกาสลงต่อหรือว่าพอแค่นี้อ่ะอันนี้ก็เป็นหัวข้อวันนี้ครับอ่ะนะครับให้โดครับวันนี้ครับเรามาคุยกันด้วยภาพใหญ่กันไหมโดครับว่าโรงพยาบาลมันเกิดอะไรขึ้นลงเอาลงเอาเลยครับโดครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้ครับ ได้เลย โอเคเดี๋ยวโดขอแบ่งเป็นสองภาพก่อนนะครับภาพแรกเลยเนี่ยเป็นตัวของภาพโรงพยาบาลระดับบนก่อนซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับภาพใหญ่เนาะมีกลุ่มผู้ป่วยชาวไทยกลุ่มผู้ป่วยชาวต่างชาติ
ได้ครับ อ่า ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเจอคือภาพของ domestic consumption ที่มันเรียกว่าอ่อนแอจริงๆ
อื
เราเห็นภาพของกำลังซื้อที่มันปรับตัวลงมาเยอะมากๆนะครับช่วงที่ผ่านมาและแน่นอนกลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่
ม ครับ
ถ้าเราไปโรงพยาบาลรอบนึงเดี๋ยวนี้เนาะป่วยหวัดรอบนึงอ่ะ
อืม
2-3 พัน 4,000อ่ะยิ่งถ้าเราไปเข้าบำรุงราษฎร์เนี่ย
ใช่
4-5 พันเผลอๆไม่หายด้วยนะครับ
<laughs>
เรากำลังผมก็เลยอยากจะบอกว่า
แพงแพง
<laughs> แพงแพงแพงนิดหน่อยแอบแซะแอบแซะ
<laughs>
อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะ consumption ภาพรวมในประเทศนอกจากเรื่องร้านอาหารที่เราเห็น
อืม
same store sale
อื มครับ
เรื่อง อสังหาที่เราเห็นภาพ presale เราเห็นการซื้อของ Global Home Pro ดูโฮมปรับตัวลงมากันค่อนข้างแรงเนี่ยเราจะบอกว่ามันสะท้อนมากับภาพของกำลังซื้อแม้กระทั่งเรื่องของการเจ็บืป่วยก็ตาม
อ่า ครับ อ ม ครับ
จากเดิมเนี่ยเราเข้าโรงพยาบาลทีละ 5,000 ถ้าเราเลือกได้เราอยากจะไปเข้าโรงพยาบาลทีละ 3,000 2,000 แทนไหมนี่ก็คือคำถาม
อืม อื
มันก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่มันสะท้อนกลับมาเรื่องของภาพกำลังซื้อภายในประเทศ
ม อ๋อ
ภาพของ consumption ภายในประเทศเองซึ่งแน่นอนกลุ่มโรงพยาบาลระดับใหญ่ BDMS BH BCH ก็เลยโดนกันทั่วหน้าก่อนเลยนะภาพตอนนี้นะครับสำหรับกลุ่มโรงพยาบาล
ครับ
แต่ถามว่านอกจากเรื่องนี้เองอ่ะมันแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่จะทำราคาหุ้นหลุดโลกันมาทั้ง
อืม อืม
BH เองทั้ง BDMS ที่ตอนนี้ก็ปริ่มๆอยู่ที่โลเนี่ยผมมองว่า
ครับ
มันมีเรื่องมากกว่านั้นครับ
อ่า
เรื่องที่ผม point out สำหรับตัวของ BH รอบนี้เลยเนี่ยก็คือ
อืม
เรื่องของ ผู้ป่วยชาวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่ม
ผู้ป่วยชาวต่างชาติอ่า
Middle East กลุ่มตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เราเนี่ยมีการคาดหวังกันว่ากลุ่มตะวันออกกลางจะเป็นผู้ที่แบกรับตัวของBH ได้เนาะถูกไหมครับโอ้ก่อนหน้านี้ตะวันออกกลางเขาเป็น
อืม
millionaire เนาะเขามารักษาทีนึงเขาไม่ค่อยแคร์
ครับ
แต่ผมจะบอกว่ามันก็ไม่เสมอไปนะครับพี่เอก
อืม
อย่างสมมติพี่เอกเนี่ยโอ้โหเป็นระดับพันล้านหมื่นล้านวันหนึ่งพี่เอก <laughs> เริ่มเห็นว่า
โอ้โหสาธุเลยนะสาธุเลยอ่าเริ่มเห็นว่าอะไรครับโด
เริ่มเห็นว่ารายได้ที่มันเริ่มไม่มั่นคง
อ่า
ก็คือภาพเดียวกันกับภาพของตะวันออกกลาง รายได้เขามาจากอะไรพี่เอกรายได้เขามาจากราคาน้ำมันเนาะส่วนต่างราคาน้ำมัน
ครับ น้ำมันอืม
ยิ่งราคาน้ำมันราคาสูงเขาก็ได้กำไรเยอะเพราะเขาผลิตเท่าเดิมเขากำลังการผลิตเท่าเดิม
อ๋อครับ
พอราคาน้ำมันเขาลงมาเหลือเนี่ย50-60 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าจากปีที่แล้วเขาอยู่ 70-80 90ย้อนกลับไปปี 22เขาอยู่ระดับ100แบบนี้พี่เอก
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เขาแบบก็
เวลหายเวลหาย
เขาก็เห็นอยู่ว่า เงินเขาในกระเป๋ามันร่อยหรอไปเรื่อยๆ
อืม
สิ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือเขาเนี่ยก็เริ่มลดการส่งตัวมารับการรักษานอกประเทศ
อื
เขาเริ่มตัดจากอเมริกาออกตัดจากยุโรปออกเขาส่งมาที่เอเชียแทนเพราะเอเชียถูกกว่าและแน่นอนในประเทศเอเชียด้วยกันในประเทศไทยด้วยกันเนี่ย
ม ครับ ครับ
เขาก็เริ่มมีการเลือกคัดสรรมากขึ้นว่าโรงพยาบาลไหนแพงเกินไปืหรือเปล่า
อ ม ครับ
เพราะพอมามองกลับกันเนี่ยตัวของบำรุงราษฎร์เองเนี่ย
อืม
บำรุงราษฎร์เอง3ปีที่ผ่านมาเขามีการปรับราคาขึ้นไป 15% นะพี่เอก
โอ้เหรอครับ
3 ปีที่แล้วพี่เอกจ่ายอยู่100ทุกวันนี้พี่เอกจ่าย115นะ
อืมครับ
พี่เอกจ่าย100ล้านพี่เอกจ่าย115ล้านนะทุกวันเนี่ย เนาะมันคำพูดแบบคนเป็นพันล้านหมื่นล้านเนาะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เออนะฮะ
ก็เลยต้องบอกว่า
อ๋อ
ก็เลยเป็นบอกว่ามันก็เลยเราก็เลยเห็นการ rotate การหมุน
ครับ
จากเดิมเนี่ยตัวของบำรุงราษฎร์เนี่ย
อืม
เรียกว่า มีกาตาร์เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณสัก 50% ทุกวันนี้กาตาร์เขาอะ
ครับ
เรียกว่ามีการ shift ไปสู่ BDMS shift ไปสู่ BCH shift ไปสู่พระราม 9เราเห็น BDMS ตัวของ
อื ม
กาตาร์เนี่ยเติบโตขึ้นมา 50-60% เลยนะพี่เอกตัวของพระราม9เติบโตขึ้นมาเกือบ
ครับ
100% ตัวของ BCH เองเนี่ยฐานเขาไม่ได้เยอะมากผมก็เลยยังไม่อยากไป
อืม
point out เรื่องนี้ของเขาครับ
ครับ โอเค
ก็เลยบอกว่ากลุ่มโรงพยาบาลใหญ่ตอนนี้เราเห็นภาพของnegative 2-3 อย่างเข้าด้วยกันครับตอนนี้
อืม อืมโอเคครับนะครับอันนี้ถือว่าเป็น 2เรื่องหลักนะโดกำลัง
ใช่ครับ
point out ว่าถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่อง consumption นะครับการอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับมันมีการชะลอตัวลงไปอย่างที่เราเห็นภาพไปนะครับคราวนี้สิ่งที่เห็นก็คือว่าโรงพยาบาลของโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเอกชนใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
BH เนี่ยซึ่งมีรายได้สัดส่วนชาวต่างชาติเนี่ยนะครับเยอะทีเดียวนะครับโดถึง 60-70% ไหมครับโด
6-70% ใช่ครับ
ได้ใช่ไหม นะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะ Middle East โดบอกว่าตอนนี้เขาก็กระเป๋าเรียกว่าเงินลดลงเหมือนกันเพราะไปดูราคาน้ำมันได้ แม้จากเดิมราคาน้ำมันตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะผมให้ดูชาร์ตแล้วกัน
ใช่ครับพี่
Brent แล้วกันนะฮะตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก70กว่าเหรียญนะโดนะเอาล่าสุดตอนนี้60กว่าเหรียญนะพอราคาน้ำมันลงก็แน่นอนครับว่ารายได้ตัวนี้เขาลดลงไปมันก็ทำให้สัดส่วนนะครับคนไข้ชาวต่างชาติโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Middle East เนี่ยนะที่มารักษาที่บีบำรุงราษฎร์เนี่ยก็ลดลงไปนะครับเชื่อไม่เชื่อเนี่ยนะครับถ้าใครอยู่แถวนั้นนะลองไปดูได้สังเกตดู
ใช่ครับ
นะว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะผมจำได้ว่าตอนไปตรวจสุขภาพเนี่ยเพราะว่าเรามีของที่แบบบัวหลวงใช่ไหมเรามีตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล
ครับ ใช่ครับ
BH ก็เคยไปดูเหมือนกันครับช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็คนชาว Middle East เยอะเหมือนกันนะโดครับตอนนี้หายไปเลยโลกแล้วใช่ไหมเริ่มหายไปค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ครับพี่ ลงไปเยอะครับพี่ลงไปเยอะมากใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็มีการ shift นะไปสู่โรงพยาบาลที่เขาเรียกว่าอาจจะมีค่ารักษาพยาบาลที่มันอาจจะถูกลงมาหน่อยโด point out ไปว่าเช่น BDMS หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลขนาดกลางใช่ไหมครับพระรามเก้านะครับคราวนี้พอสิ่งที่เห็นภาพแล้วนะครับโดครับ
ก็พระรามเก้า ครับผม ใช่
มันเกิดการเริ่มมีการ
ครับ
shift กันแล้วระหว่างคนไข้นะครับผู้ป่วยนะครับ
อืม
shift ไปหาโรงพยาบาลที่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า tier ลงมาแล้วกันนะครับมันทำให้ในส่วนตัวนี้มันสามารถจะเราจะมีการคาดหวังได้ไหมว่าเราอาจจะเอ้ย
ใช่
BH ไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไปมอง BDMS หรือว่าโรงพยาบาลขนาดกลางเนี่ยอาจจะเห็นผู้ป่วยนะครับมันดีขึ้นฟื้นตัวขึ้นได้ไหมครับในช่วงไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ย
ถูกต้องเลยครับพี่ผมมองว่าตอนนี้เราต้องหันไปเล่นกลุ่มโรงพยาบาลที่ได้ผลประโยชน์ต่อเรื่องนี้
อื
โดยเฉพาะตัวของโรงพยาบาลพระรามเก้าแทนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระรามเก้าเนี่ย
ม ครับ
เขาเป็นคนละภาพกันกับตัวของบำรุงราษฎร์นะคือเขาเนี่ยเพิ่งเติบโตขึ้นมาต้องพูดเลยว่าเขากำลังเติบโตขึ้นมาเขาจากเดิมเขาไม่เคยมี
อืม อืม
เขากำลังจะมามีเพราะฉะนั้นจากฐานที่เขาศูนย์เลยเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าไตรมาส2เนี่ยเขากำลังจะเห็นตัวของ
ครับ
Middle East ขึ้นมาเป็นระดับเกือบ 10% เลยนะครับ
อืม
ซึ่งจากที่เขาไม่มีเลยเป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าเรากำลังเห็นการเติบโตของรายได้เนี่ยเกือบขึ้นมาเป็น 10% นะครับ 10% year on year ได้เลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่พระรามเก้าเนี่ยเรียกว่าอีโนอีเนไม่รู้ฉันลงมาตามกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็นจังหวะที่ควรเข้าไปซื้อมากเลยครับพี่ตอนนี้
ครับ อืม อืมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูชาร์ตกันนะว่า
ใช่ครับ
ในส่วนตัวโรงพยาบาลเนี่ยพระรามเก้านะครับตอนเนี้ยราคาที่ลงมาตัวเนี้ยนะครับมันดูน่าสนใจในแง่ชาร์ตหรือเปล่านะครับแต่ขอนี้ถามโดยอีกนิดนึงครับว่า
ครับ
คราวนี้มองภาพกลุ่มโรงพยาบาลแล้วนะครับเรากำลังสู่เข้ามาสู่ช่วงที่เป็นฤดูฝนแล้วนะครับพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นช่วง
ครับ
high season ของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับโดครับอันนี้เมื่อถามแรกนะแล้วก็คำถามที่สองครับโดครับพี่คิดว่าถ้ามองไปในอนาคตข้างหน้านะครับเหมือนกับ ถ้าเป็นในส่วนตัวบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นพวก wellness ใช่ไหม ศูนย์สุขภาพอะไรครับมันน่าจะเติบโตขึ้นในอนาคตนะอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ในส่วนตัวกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมองไปข้างหน้ายาวๆนะ
ครับ ใช่ครับพี่
มันอาจจะกลับมาเป็นภาพที่มันเรียกว่าอาจจะเป็น
ครับ
outlook ที่มันดีขึ้นไหมจากภาพเรื่องตัวพวก wellness อะไรในอนาคตนะครับโดครับที่มันจะโตขึ้นเนี่ยตามเทรนด์นะครับโด
คือ ต้องขอตอบเป็นสองอย่างก่อนนะครับอ่ะเรื่องแรกตัว
อ่าได้ครับ
High Season แน่นอนเรากำลังก้าวเข้าสู่ High Season ในไตรมาส 3แล้วป
อืม
ีนี้เป็นปีที่ฝนมาเร็วกว่าคาดนะครับต้องบอกปกติฝนจะมาประมาณเดือน6ซึ่งอันนี้ฝนมาตั้งแต่เดือน5ปลายเดือน4แล้ว
ใช่
นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คนก็จะเจ็บป่วยมากขึ้นอย่างเราก็เห็นอยู่ช่วงนี้โควิดก็มาไข้หวัดใหญ่ก็มาเพราะฉะนั้นไตรมาส2เนี่ยจากเดิมที่เรามองว่าเป็น
ครับ ใช่ อืม
low season เนี่ยมันจริงๆปกติ low season ของเขาคือลบ 10-15% กัน year on year เนาะ
อืมครับ
10-15% Q on Q กันแต่ต้องบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ลบเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้น performance ไตรมาส2อ่ะอาจจะโอเคพอถูถ่ายได้
อื ม ครับ
แต่ไตรมาส3เราเนี่ยด้วยความที่ฝนมันมาขนาดนี้แล้วฝนมันมาเร็วแล้วฝนมันก็ยังมานานไตรมาส3 ก็เดี๋ยวก็ฤดูฝนกันอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยกำลังจะบอกว่า
อืม อืม
ฤดูฝนรอบเนี่ยคนก็จะเจ็บป่วยยาวนานกันมากขึ้นครับพี่เอเพราะฉะนั้น
อื
เรากำลังอยู่ใน
ม
position ที่เรียกว่า low season ไตรมาส2ควรเข้าเก็บสะสมซื้อเพื่อไปเล่น high season ในไตรมาส3ครับ
อ่า โอ้ครับอันนี้เป็นสัตว์ที่ดีนะครับคือต้องซื้อช่วงที่มันกำลังเขาเรียกว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเป็นช่วง high season นะครับเราจะไปซื้อช่วง high เนี่ยราคามันอาจจะไม่ได้ตรงนี้นะโดนะราคามันอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วนะครับเราซื้อช่วงนี้นะครับที่ราคามันมีการปรับตัวลงมาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องชาร์ตนะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
top pick ของโดครับถ้ารอบนี้นะโรงพยาบาลเนี่ยที่ไม่มีการปรับตัวลงมานะทุกตัวเลยว่าง่ายๆนะครับ โดคิดว่าถ้าจะเป็นลักษณะการมุมมองเชิงพื้นฐานนะครับโดชอบอะไรนะทำไมถึงเลือกโรงพยาบาลนี้อ่ะขอเหตุผลด้วยครับ
ครับ โอเคได้เลยครับตัวแรกเลยครับแน่นอนเมื่อกี้เราเห็นการ shift มาแล้วเนาะกลุ่มโรงพยาบาลที่ได้รับผลประโยชน์แล้วเห็นการเติบโตชัดเจนผมให้ยังคงเป็นตัวพระรามเก้านะครับ
อ่า
พระรามเก้าเนี่ยจะเป็นหนึ่งคนที่จะมีการเติบโตจากทั้งรายได้ผู้ป่วยชาวไทย รายได้ผู้ป่วยชาวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มของ
ครับ อื
Middle East ที่ต้องบอกว่า
ม
ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขายังไม่มี Middle East ในมือเลยนะครับ
ครับ
ปีนี้ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Middle East ของเขาเติบโตแข็งแกร่งมาก แล้วก็ผู้ป่วยชาวต่างชาติเขาเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยเขาวิ่งอยู่ระดับ
อืม
14-15% ไตรมาสหนึ่งเขาออกมา
อืม
25% นะครับพี่เอก
โอ้เหรอครับ
แล้วไตรมาสสองเนี่ยเรากำลังจะบอกว่ามันเป็น low season ของชาวไทย แล้วก็เป็น high season ของชาวต่างชาติ
อืม
ผมก็เลยกำลังจะบอกว่ามันกำลังจะเห็นสัญญาณที่มันเติบโตได้มากกว่า
อืม
25% อีกครับพี่เอก
อ
และแน่นอืนชาวต่างชาติเลเวลนี้
ม
margin เขาต้องมาแน่นอน เรามีโอกาสเห็น gross margin ทำ all time high ต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นจังหวะตรงเนี้ยเขาจะได้รับ pressure จากภาพของกลุ่ม โรงพยาบาลที่ได้รับแรงกดดันมา แต่ผมจะบอกว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากของตัวพระรามเก้าตอนนี้ครับ
อืม อื
สำหรับอันนี้คือกลุ่มโรงพยาบาลกลางนะครับพี่เอกที่กลุ่มโรงพยาบาลใหญ่แน่นอน
มโอเค ครับ อืม
คนที่หนีไม่พ้นสำหรับภาพการเติบโตในระยะกลางถึงระยะยาวก็คงเป็นตัวของ BDMS
อืม ครับ
BDMS เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าภาพตอนนี้อาจจะมีเรื่อง concern เรื่องของกำลังซื้อภายในประเทศ แต่ผมอยากจะบอกว่า
อ่า
ในมือเขาเนี่ยเขามี 25% ที่เป็นผู้ป่วยชาวต่างชาติ แล้วผู้ป่วยชาวต่างชาติของเขาเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลประโยชน์ต่อเรื่องของกาตาร์ที่มีการ
ครับ
shift จากตัวของพระรามตัวของบำรุงราษฎร์เข้ามาเนาะ
อืม ลาด
งั้นผมเลยอยากจะบอกว่าทั้งรายได้ทั้ง
ครับ
margin ของ BDMS เองเนี่ยผมมองว่ายังมีสิทธิ์ที่จะเติบโตต่อเนื่องได้บวกกับภาพของ
อื ม
wellness ที่เราก็กำลังพูดถึงกันอยู่ แล้วก็เขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีขา wellness เนี่ยพร้อมที่สุดในประเทศไทย
อืม อื
ผมเลยอยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่มีการเติบโตทางภาพของ
ม
short term ที่จะเข้าสู่ high season ในไตรมาส 3 นี้ แล้วก็เป็นภาพของ medium to long term ที่เป็นภาพของการเติบโตของ wellness ในประเทศไทยด้วยครับ
อืมโอเคครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าภาพที่โดให้มุมมองนะครับในเรื่องตัวโรงพยาบาลนะทั้งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะซึ่งอาจจะเห็นภาพของการ shift ของผู้ป่วยที่เป็น Middle East นะครับระหว่างตัวโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กับ BDMS นะครับซึ่งตอนนี้โดบอกว่าก็ขอถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะ ขอเลือก BDMS มากกว่า นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโรงพยาบาลในขนาดกลางเมื่อกี้ก็พูดถึงไปว่าตัวพระรามเก้านะครับอ่ะวันนี้มาดูชาร์ตกันหน่อยนะพี่จำได้โดก็เซียนชาร์ตเหมือนกันนะเนี่ยเก๋เปิดครับนะช่วยกันดูนะเอามาดูชาร์ตกันหน่อยนะช่วยพี่ดูชาร์ตกันด้วย
<laughs> ครับพี่
<laughs> อ่ะมาดูตัวเอาเป็นตัวที่โดบอกว่ายังไม่ชอบก่อน BS เนี่ยราคาตอนนี้ คือลงมาทำ low แล้วนะครับจำได้โดก็แบบโอ้โหดูไม่ค่อยดีมาแล้วก็ตั้งแต่ช่วงไตรมาสช่วงก่อนหน้าที่ประกาศงบโดบอกเฮ้ย
ครับพี่ ใช่ครับ
มันไม่ค่อยดีนะอะไรเงี้ยนะครับก็ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมารู้สึกว่าตัวเนี้ยเล่นตาม e a r n i n g ในไมโดนะ earning ไม่ดีราคาก็ลงใช่ไหมตาม
ตาม earning เลยครับพี่
earning เลยนะครับผมจำได้
ใช่ครับ
track ดูได้จำได้ว่าเวลาโดออกบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับเวลาถ้ากำไรดีเนี่ย outlook ดีเนี่ยเอ้ยหุ้นมันขึ้นดีเลยเนี่ยฮะมีวันที่แบบมันมีการเปิด gap เลยแต่ถ้าออกมา outlook ไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งดิ่งกันนะซึ่งต้องบอกว่าถ้ามองไปข้างหน้าโดบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
outlook เนี่ยมันยังไม่ดีก็แปลว่าราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะมีการลงมาแรงดีดเด้งบ้างนะแต่ว่าโครงสร้างมันน่าจะเป็นเทรนด์ที่เป็นยังเป็นลงอยู่นะครับอันนี้คำถามโดครับถามหน่อยว่าตรงไหนที่โดคิดว่า
ครับ ใช่ครับพี่
BS เนี่ยถูกแล้วมันแบบลงไปลบ2 SD ลงไปลบ3อะไรต่างๆเนี่ยตรงไหนครับโดครับที่บอกโดบอกให้ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ราคาที่มันน่าขายละ
ครับคือต้องบอกว่าตอนนี้กำไรที่โดทำตอนนี้โดเชื่อว่ากำไรที่โดทำค่อนข้าง
โซนไหนครับเนี่ย อืม
Downside จากที่โดทำค่อนข้างน้อยมากๆนะครับพี่เอกเพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
คำว่าถูกคำว่าถูกคำว่าน่าเก็บสะสมซื้อถึงแม้จะยังไม่มี catalyst เนี่ยผมมองในระดับราคา 130ถึง 135ถูกต้องครับพี่เอก
ถูกแล้วจะมีถูกอีก เหรอ <laughs> โอเคเข้าใจเข้าใจ get ละ
ผมกลัวว่า คือพอมันไม่มี catalyst เนาะมันก็มีเรื่องของการมันก็มีเรื่องของ
เออ
amount of money ที่เรามี
โอเค
จำกัดอ่ะมันก็อาจจะต้องถูกบังคับขายออกมาเพื่อไปเล่นตัวที่มีการเติบโต
นะฮะ อืม โอเค
ก็เลยต้องตอบว่าถึงแม้มันจะไม่มี catalyst แต่ราคาตรงนี้เป็นราคาที่น่าสะสมผมมอง130ถึง 135 บาทครับพี่
อืม อ๋อโอเคนะโดมองโซนนี้นะครับก็คิดว่าโอเคแหละนะครับก็คือหุ้นตอนนี้มันลงมาก็คืออาจจะต่ำละนะครับ 130 135โดวันมันก็
ครับ
valuation ถูกแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ catalyst เนี่ย
15 เท่า
นะที่จะทำให้ราคาหุ้นที่มันลงมาเนี่ยมันมีการกลับตัวขึ้นไปเนี่ยคือมันยังไม่เห็นอาจต้องรอให้ผู้ป่วยชาวต่างชาติอะไรแบบโอ้โหกระเป๋าก็เริ่มมาน้ำมันเริ่มขึ้นกลับมารักษาต่างๆเนี่ยจะเป็น
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับพี่
catalyst ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันฝืนซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่คิดว่าโดเห็นสัญญาณก่อนแหละเดี๋ยวคงจะมาเชียร์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ อืมเดี๋ยวโดก็มาใช่เดี๋ยวโดมาสะกิดครับพี่
นะครับเอาเป็นว่าถ้าสัญญาณนั้นมานะต้องเชิญโดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะใกล้หมดเวลาแล้ว
<laughs> ครับ
BDMS ครับโดครับตัวนี้
ครับ
โดบอกว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะขอชิปมา BDMS ดีกว่าซึ่งก็เป็นหุ้นที่พี่แนะนำมาจำเดือนด้วยนะอันนี้เชื่อโดเลยนะแต่ว่าราคาหุ้นวีคนี้โหลงแรงทีเดียวก็เข้าใจได้เพราะว่า
ครับ ใช่ครับอืม
ภาพของตัวหุ้น domestic บ้านเราเนี่ยมันลงหมดเลยนะทั้งค้าปลีกทั้งโรงพยาบาลด้วยนะครับคราวนี้มาดูจาก
อืม
BDMS เนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคามัน 21.9 นะครับเอามองจากชาร์ตก่อนนะชาร์ตนี่โดช่วยพี่ดูด้วยนะครับ
ครับ
รู้สึกว่า 1ก็คืออะไรฮะดู
อืม
indicator หน่อยสิมี divergence ไหม มันก็เริ่มลงมาด้านล่างอะนะไอ้นะมีไหม
ต้องมีแน่นอนครับพี่เอกอืม เดี๋ยวต้องมี divergence แน่นอนครับพี่เอก
<laughs> โอเคโดบอกเห็นสัญญาณ divergence นะครับก็แปลว่าราคาหุ้นตัวนี้คือมันลงมาแล้วมันอยู่ในโซนกรอบล่างแล้วนะครับ
<laughs> อืม
low เคยทำไว้เนี่ย
ครับ
21.8 ปัจจุบัน 21.9 เนี่ยถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับถ้าลงมาทำ low รอบใหม่สมมตินะในเงื่อนไขทำ
ครับ
low รอบใหม่คือต่ำกว่า
อืม
21.8 เนี่ยอาจเห็นภาพสัญญาณ divergence ก็แปลว่าอาจจะเตือนว่าอยู่ในช่วงปลายทางขาลงแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีจุดกลับตัวเนี่ยเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวช้าเนี่ยผมจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ราคาตรงนี้คิดว่าไม่ใช่จุดขายแล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง PR9 ครับโดเป็นหุ้นนะครับที่ชอบนะครับในหุ้นโรงพยาบาลขนาดกลางวันนี้ราคาลงมา
ครับพี่เอก ครับใช่
22.8 นะครับ22.8ใช่ครับราคาเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเกาะไปกับเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะตรงนี้อยู่ประมาณ 22.5 ได้มั้งเริ่มกลม 22 บาทแล้วกันมองว่าเป็นแนวรับนะครับถามว่าอยู่ไหมโอ้โหนี่ลงมาจะเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วโดครับ
ครับ อืมครับพี่เอก
ก็ ฐานเดิมเนี่ยเขาอยู่ตรงทางโซน 21 22 เนี่ยนะครับลงมาฐานเดิมนะครับถ้าลงมาตรงนี้แล้วสมมติว่าในช่วงอีก1สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยมันสามารถยืนสร้างฐานได้เนี่ยก็ผมคิดว่าจะเป็นจังหวะสะสม
ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเรื่องตัวงบ PR9 นะครับอย่างที่โดบอกไปว่า
อืม
มันน่าจะออกมาเป็นภาพที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวโรงพยาบาลที่วันนี้โดนำมาฝากแล้วก็คิดว่าเห็นภาพครบเลย นะครับมีอะไรเสริมเพิ่มเติมครับโดครับอย่างเช่นตัวอะไรนะ CHG นะครับหรือว่าตัว BCH นะครับอ่ะโรงพยาบาลขนาดกลางตัวอื่นเป็นไงบ้างครับโด
อืม ต้องบอกว่ากลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางตอนนี้กำลังได้รับเผชิญแรงกดดันอย่างหนักหนาสาหัสกันเลยนะครับพี่เอก
อื ม ครับ
จากตัวของประกันสังคม
อ่า
ต้องบอกว่า ประกันสังคมเนี่ยถ้าเราไปดู CHG นะพี่เอก
อืม อืม
รายได้ของประกันสังคมของเขาเนี่ย 10-20%เนี่ย มาจากการผ่าตัด กระเพาะ
อืมครับ
ซึ่ง การผ่าตัดกระเพาะเนี่ยมันจริงๆมันต้องทำเฉพาะคนที่เป็นแบบเรียกว่าอ้วนแบบอ้วนมากเนาะที่ลดน้ำหนักไม่ลงแหละ แต่มันก็มีบางโรงพยาบาลเนาะพี่เอกที่เขาเอาไปทำเป็น
อืม
แบบเรื่องของการเสริมสวยความงามเนาะทางประกันสังคมเขาก็เห็นเขาก็เลย
อืม
ยกเลิกการผ่าตัดกระเพาะเลยฉันไม่จ่ายเงินให้ใคร สักคนเลยถ้าใครทำผ่าตัดกระเพาะแล้วก็บังเอิญตัวของจุฬารัตน์เนี่ยผ่าตัดกระเพาะก็เยอะเหมือนกันครับพี่เอก
อ๋อเหรอครับ <laughs> เหรอ
ใช่ครับก็เลยตู้มอย่างที่เราเห็นกันไว้แล้วก็ตัวของ BCH
อ๋อ
ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีผ่าตัดกระเพาะแต่ไม่เยอะมากแต่ก็ผมก็เลยบอกว่า
ครับ
พอมันเป็นแบบเนี้ย รายได้ประกันสังคมมันก็ต้องมีการปรับตัวลดลงเนาะมันก็ไปกดดันภาพของรายได้
อ๋อครับ
พอกดดันภาพของรายได้ก็กดดัน margin กดดัน
อืม
margin ก็กดดันกำไรผมก็เลยมองว่า
อืม อืม
เว้นไว้ก่อนละกันช่วงนี้ครับพี่
อ่าโอเคเว้นไว้ก่อนนะครับแหมก็
ใช่ครับ
พอพูดถึงผ่าตัดกระเพาะนี่ก็น่าสนใจด้วยนะเราลองไปเซิร์ฟๆกันไหมเผื่อจะ
ครับพี่ อุ้ยเผื่อเราจะผอมลง
นะน้ำหนักจะได้ลง <laughs> น้ำหนัก น้ำหนักได้ลงมาหน่อยนึงโอเคอ่ะนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายโดครับโอ้โหมีนี้ท่านผู้ชมนะถามมาเยอะด้วยโอ้โหรู้สึกว่าโดเข้ามาวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมถามแล้วก็ถามในโรงพยาบาลเลยนะมาสวัสดีกันก่อนนะครับคุณมีระบองสวัสดีนะครับคุณสุภัตตานะครับคุณสมวันละยูนะครับแซวผมมาบอกว่าพี่ต้อมเรนโบว์นะครับแซวกันได้นะครับ
ครับพี่ สวัสดีครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าคุณซัมวาระยูบอกว่าเข้า ICU โรงพยาบาลตัวเองอ๋อก็แปลว่าตลาดลงมั้งนะ <laughs> ก็คืออันนี้ admit แล้วนะแซวกันมานะครับได้ครับโดครับคุณมีระบองถามมาว่าเอ้ยมีข่าวลือ BDMS เนี่ยจะซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันมีแนวโน้มไหมมีโอกาสไหม
ต้องบอกว่ามีนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดู DE ของเขาเนี่ยโอ้โห
ครับ
DE ของเขาต่ำมาก 0.01 เท่าเองนะครับ
อื
แล้วก็ต้องบอกว่าเขามี
ม
cash ในมือความสามารถในการกู้เนี่ยสูงมากนะครับแต่ถามว่าเขาจะทำหรือเปล่านะสิอันเนี้ยผมตอบแทนผู้บริหารเขาไม่ได้เนาะ แต่ก็ต้องตอบว่าตอนนี้เราก็เห็นบริษัทหลายๆบริษัทเริ่มทำมาบริษัทใหญ่ๆเช่นแบบ
อืม ใช่
CPO Home Pro
ครับ ใช่
ศุภาลัยก็ทำไปแล้วแต่ถามว่าทำไปเนี่ย
อืม
หุ้นขึ้นไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ไม่ค่อยนะ
<laughs> ผมก็เลยบอกว่า
เหมือนตั้งรับไหมตั้งรับ
<laughs> ตั้งรับ <laughs> ไม่ให้มันลงไปมากกว่านี้ครับอืม
<laughs> ตั้งรับแล้วเลย เออ นะฮะ โอเคครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมีคุณดอยคิงบอกว่านะครับเดี๋ยวนะ ถือหุ้นโรงพยาบาลจนไปใช้บริการแล้วครับจุดนี้ลงไม่พักเลยนะโอเคก็มีแซวๆกันมานะครับแล้วก็
ครับ
คุณนพคุณบอกว่านะครับเกิดมาโหอายุ58เนี่ยเพิ่งเข้าโรงพยาบาลครั้งเดียวเองนะก็แปลว่าแข็งแรงนะก็เลยไม่ค่อยจะ สนใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยไปใช้บริการอะไรกันนะครับอ่ะก็มีหลายๆท่านนะครับส่งไอเดียส่ง feedback กันเข้ามานะครับ ก็คำถามเรื่องตัวโรงพยาบาลวันนี้ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้มีสุดท้ายครับคุณ สุรไกรนะขอแนวรับแนวต้านนะอ่ะมาดูให้หน่อยนะครับ S50 เดี๋ยวโดยเพิ่งไปนะ M25 เดี๋ยวขอตอบคำถามอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับ
ครับพี่
วันนี้ผมดูนะครับกรอบของตลาดเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งนะ มองไปข้างหน้าเลยถึงสัปดาห์หน้าเลยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการแกว่งอยู่ในกรอบนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะของการเล่นในฝั่งที่เป็น long short เนี่ยนะฮะผมคิดว่าเล่นเป็นจังหวะคือว่าถ้าสมมติขึ้นแรง นะครับก็หาจังหวะของการเล่นในฝั่งที่เป็น short นะครับถ้าลงมาแรงหาจังหวะเล่นของการเล่นฝั่ง long มากกว่า คือเล่นสวนแล้วกัน แต่จังหวะสวนเนี่ยนะครับก็ต้อง ดูสัญญาณในเชิงเทคนิคด้วยนะครับตอนนี้ดูยังไงบ้างเนี่ยนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 769 นะเห็นว่าจะมีเส้นค่าเฉลี่ยบนกับล่างเนี่ยอันนี้ใช้เป็นจุด mark นะของการเล่นได้เลยนะเส้นค่าเฉลี่ยด้านบนเส้น สีม่วงเนี่ย775เนี่ยมองเป็นโซนต้าน ถ้าขึ้นไปแตะตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าจะเป็นโอกาสในการเล่นเปิด short นะครับถ้าลงมาแตะด้านล่างคือเส้นสีฟ้าครับ 760 763นะจะเป็นโอกาสการเล่นเปิดสถานะ long นะครับเล่นเป็นลักษณะแบบนี้นะมุมมองผมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีลักษณะของการแกว่งตัวเกินนะเกินเส้นค่าเฉลี่ยทะลุขึ้นไปบนหรือล่างก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเป็นจังหวะการปิดความเสี่ยงแล้วกันนะครับเผื่อไว้เผื่อมีการกลับตัวนะอันนี้ก็เป็นคำถามทั้งหมดที่ท่านผู้ชมถามมาวันนี้นะครับโอ้นี้ก็เรียกว่าวันนี้แฟนรายการเยอะมากครับโดโอ้โหนะขอบคุณโดมากเลยนะวันนี้ทำให้วันนี้นะครับมีสีสันเลยนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยววิ่งไปประชุมต่อเลยนะครับพี่
โรงพยาบาลนะครับจริงโดเขาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ต้องบอกว่าโดเขาแบบโอ้โหแบบไม่ชอบมาหรือ
<laughs> ครับ ใช่ครับพี่ ใช่
sell มานานละแต่กำลังพยายามว่าเดี๋ยวโดเขาจะมีเขาเรียกว่า outlook สมมติว่าถ้ามี outlook การกลับตัวเมื่อไหร่ นะ recovery เมื่อไหร่อสังหามาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเชิญโดมาแน่นอนนะครับเรามาคุยกันแต่วันนี้ก็รอไปก่อนนะกลุ่มนี้
ได้เลยครับพี่ ครับ
ยังไม่ต้องรีบร้อนยังไม่ต้องรีบร้อน
ใช่ครับพี่
โอเคครับอ่ะนะครับก็ไงครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับ Stock Signal นะครับแล้วเดี๋ยววันสัปดาห์หน้าครับวันจันทร์เนี่ยเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับผมโดแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ